เฮ้ยไอ้น้อง โอ้ยมันนั่งเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
คุณตำรวจมาทำไมเนี่ย
โดนจับแล้วก็ยังจะมาเล่นอีกไหนเล่ามาดิว่าเรื่องมันเป็นยังไงฮะถึงได้มาซุกอยู่ในเนี้ย
เอาคุณตำรวจมาเจอได้ไง
เอา ก็สายพี่มันจับน้องมานี่ไงพอเข้ามาก็ยังเล่นอีกเอ้ย เป็นยังไงเป็นไรโดนจับมาฮะ
คุณตำรวจคืองี้หนูอะนั่งเล่นเนี่ยอยู่ในห้องแล้วทีเนี้ยมันดีดมันหลอน หนูก็เลยคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายหนูแบบหนูกลัวหนูโดนทำร้ายเพราะหนูอะเคยมีปัญหากับพี่สาวหนู เพราะว่าแม่รักพี่สาวหนูแล้วหนูน้อยใจ น้อยใจมากแล้วหนูก็เลยแบบไปทะเลาะกับเขาหนูก็เลยคิดว่าเขาอะจะเข้ามาทำร้ายหนูหนูกลัวหนูไม่อยากให้ใครมาทำร้ายหนูอีกแล้ว
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆหยุดเล่นก่อนนะไหนเช็ดหน้าเช็ดตาที่มันเต็มไปหมดเลยยาเออเออ เอาแล้วยังไงแล้วก็ ฆ่าคนในครอบครัวเหรอ
ใช่ค่ะ ก็มันเข้ามาหาหนูหนูก็เลยคิดว่ามันจะทำร้ายหนูก็เลยจับมันหัวโขกกับตรงเนี้ยมันก็สลบไปแต่ทีเนี้ยหนูก็คิดว่ามันตายแล้วหนูก็เลยจับกดอ่างไปอีกทีนึง
ไหนทำไงไหนชี้สิไหนทำท่าให้ดูหน่อย
หนูจับมันแบบโขกอย่างเงี้ยคุณตำรวจ
อ๋อโขกไปในนั้นเลยนะในอ่าง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วหนูแบบ
เอ้ย
กลัวหนูกลัวแล้วหนูก็เลยจับมันกดน้ำไปอีกทีนึง
นั่นคือมันพี่สาวเองแท้ๆเลยนะน่ะ
แต่หนูเกลียดมัน
เอา มีอะไรโอ้ยก็เนี่ยแหละนะเรื่องครอบครัวมีอะไรไม่พูดไม่จากันดีๆก็ไอ้ก็เรามันหลอนยานี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่สนเท่าไหร่
เออ โอ้ไม่ต้องมาเถียงเราคนติดยาก็เป็นอย่างนี้แหละเอาแล้วยังไงต่อพอทำเขากดน้ำแล้วเอาศพไปไว้ยังไง
ก็พอกดน้ำแล้วมันก็นิ่งไป หนูก็เลยกลัวกลัวหนูทำอะไรไม่ถูก หนูกลัวความผิด หนูก็เลยจับมันโยนลงไปข้างล่างแล้วค่ะคุณตำรวจ
ไอ้ตรงหน้าต่างตรงนั้นอะนะ
ใช่ค่ะ
มันสูงกี่ชั้นวะน่ะ
10ค่ะ
อือหือ เองก็หาทำนั่นญาติแท้ๆเอาแล้วยังไงต่อเล่าเหตุการณ์มาทีละขั้นตอนห้ามโกหกพี่เด็ดขาด
แต่หนูไม่รู้คุณตำรวจหนูกลัว หนูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามันน่ะคุณตำรวจ มันเข้ามาห้องหนูหนูก็คิดว่ามันจะมาทำร้ายหนู หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะทำร้ายคนได้เหมือนกัน
เออก็ไอฤทธิ์ยามันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่หลักจากหลักฐานจากพยานหลักฐานจากผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างมันชี้ชัดว่าน้องอ่ะจงใจฆ่า
ไม่ได้เจตนานะคะ
เอางั้นก็ ไปบอกศาลละกัน
เนี่ยหนูก็ไม่ได้ตั้งใจอะคุณตำรวจมันคือฤทธิ์ของยาหนูไม่ได้ฆ่ามันหนูไม่ได้ฆ่ามันคุณตำรวจหนูไม่ได้ตั้งใจ
เออ
คุณตำรวจหนูผิดไปแล้ว
เออเอาปะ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 เฮ้ยแล้วไหนในห้องมันมียาอีกนี่เดี๋ยวพาพี่ไปชี้จุดด้วยนะว่าซ่อนไว้ตรงไหน
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรสายพี่เขารายงานไว้แล้วในห้องไป ลุกเลย พาพี่ไปชี้ ซ่อนไว้ตรงไหนอะเรา
ตรงนี้ค่ะคุณตำรวจ
อันนี้ยาอะไร
ยาบ้าค่ะ
แล้วมีตรงไหนอีกไหม
มีตรงนี้
ตรงนี้ อ้าวชี้ เปิดดู
นี่ค่ะ
มียาอะไรบ้าง
ยาบ้า แล้วก็พวกเคค่ะ
ยาบ้าเคนะ เรายอมรับสารภาพนะ
รับค่ะ
โอเคไปได้ เฮ้ยน้องเอ้ยหน้าตาก็ดีไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย